งานแต่งมาแล้วครับ งานเลิก เดี๋ยวทักทายเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวสวัสดีครับเจ้าสาวสวัสดีครับ
อันนี้ต้มส้ม
ต้มส้มเนาะ
ครับต้มส้ม
ขออนุญาตมาทานอาหารเพื่อเป็นเกียรติให้กับปลาคนหลงนี่น่ากินมากเลย ปกติไม่เคยแต่งหน้าวันนี้บอกว่าจะมาร่วมงานแต่งแต่งหน้ามาเต็มที่เลยอย่างนี้ผ่านไหม อยากจะบอกข่าวดีแล้วก็อยากจะบอกข่าวไม่ดีไปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้สาวๆปากกยอกลับกันแล้วนะครับ พอดี วันนี้ มีงานแต่งนะครับ ที่บ้านห้วยแก้วล่างมาไม่ทันอ่ะ น้ำตากินไหลต้องยุบไม่ชวนอ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูครับว่าเราจะไปทันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เร่งสุดๆแล้วนะครับไป รอตรงนี้แป๊บหนึ่ง
พี่ชัยอยู่ในงานแต่งนู่นนะคะ
มีงานแต่งยุทธไม่ยอมบอก <laughs> อยู่ไหนไม่รู้ครับน้องสาว
บนนู่นค่ะ
ไกลไหม
ขับรถไปเรื่อยๆเห็น
แล้วพี่ไปเขาไม่กลัวใช่ไหม พอดีเมื่อวานพี่ไปนี่มา ไปหาหมอมา ครับจะไปหายุทธกันเนาะยุทธอยู่ในงานเนาะ
อยู่ในงาน
แล้วงานเขาเริ่มวันนี้หรือพรุ่งนี้
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว <laughs> โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ้าวลุงเตยไปไหน
อ้าว
ไปไหนเนี่ยไปงานแต่งหรือไปไหน
ไปที่งานแต่งเขาเนี่ย
อ๋อนี่ก็จะแวะไปหน่อย
มันจบแล้วนะ
ไปหาเพื่อนเนี่ยเพื่อนไม่ยอมบอกเนี่ย
ไป
ไป โอ้ยจะลุงเต้ยเว้ยเฮ้ย งานแต่งมาแล้วครับงานเลิก ไม่รู้ยุดอยู่เปล่า ดูยุดก่อน ยุด เมาเว้ย หายุดเมายัง <laughs> มาล้างจาน
อะไร
มาทันล้างจานลุง
คนนั้นล่ะ
ไม่ทันล้มหมูเลยล้างจานเอาก็แล้วกัน
อะไรนะ
มาทันล้างจาน <laughs> เมายังเนี่ย
ฮะ
เมายัง
มันยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่โดนเลยนะไปโดนข้างล่างมา ลงข้างล่างมาลงไปบ้านงานก่อน
ฮะ ตรงไหน
นี่
ไปไปไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมไม่บอกล่ะครับผ่านยศ
อะไรนะครับ
ทำไมไม่บอกล่ะเนี่ย
ผมมาอยู่บ้านหลายวันแล้วครับผมก็เลยไม่ได้ออกไปข้างนอก
แต่เชฟแม็กบอกอยู่
ผมชวนแม่อยู่ครับแต่ไม่มาครับ
เหรอ
ไม่เห็นแล้วได้ยินว่าพี่ไปงานศพอันนั้น
อ๋อไปแค่วันเดียว
เลยก็เลย
ทำไมไม่มาเช้าอ่ะ
เนี่ยคนนี้ไม่บอกโกรธแล้วเนี่ย โอเคได้ครับ เดี๋ยวลงกันเนาะ เดินเล่นมาเดินเล่นมาเที่ยวเล่นขับรถเที่ยวเล่นบอลเชฟแม็กบอกว่าพี่ได้ไปงานแต่งมาก็เลยเข้ามา
อ๋อครับ
โทรคุยเชฟแม็กอยู่
ไปคันเดนที่แก
เดี๋ยวทักทายเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวสวัสดีครับ อ๋อนะวันนี้เป็นงานมงคลสมรสเนาะ งานเสร็จแล้วเนาะ อ๋อครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าก็แขกยังอยู่นะเป็นเพื่อนๆเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ มาดูเจ้าของบ้านครับเจ้าของหมู่บ้านคนของประชาชนเอ้ยคนของหมู่บ้านครับ พาลุงยุทธ เราทักทายก่อนอันนี้เป็นวัยรุ่นที่บ้านเนาะ
ครับอันนี้เจ้าสาว
เจ้าสาวสวัสดีครับโอ้ขออนุญาตมางานเลยนะครับ นี่ เสร็จงานพอดีโอ้โหนี่วัยรุ่นห้วยแก้วล่างเยอะขนาดนี้เหรอ
ใช่ครับ
วันนี้ที่ไปเล่นน้ำนี่คือไม่ใช่ชุดนี้นี่ชุดใหญ่ปะ หรือว่าชุดนี้เลย
ไม่ใช่ครับ
ไอ้คนละชุดนะนี่แสดงว่ายุทธก็คุมเลยดิ
ครับ
น้องยุทธคุมหมู่บ้านนี่ครับโอ้นี่วัยรุ่นเต็มเลยเว้ย ลุงต้อย
นะ
รุ่นลูกนี่รุ่นหลานรู้จักไหม
โอ้ยอยู่บ้านนี้ไม่รู้จักพวกนี้เลยครับ
เจอลุงต้อยมางงมากเลยนึกว่าลุงต้อยเมาแล้วเดี๋ยว
ไม่เมายังไม่เมา
เมื่อคืน
ยังไม่ได้ดื่ม
นะครับเมื่อคืนเขาทำหมูกี่ตัว
เมื่อคืนทำไปสี่ตัวครับสี่
5 ตัว
สี่ตัวลุงต้อยห้านี้สี่ตัว
5 ตัวนะ
แล้วเขาทำ
ที่ผมทำแล้วครับสี่ตัว
แล้วครับแล้วก็มีคาร์บงคาเบอร์นะ
ครับมีแกงหลายอย่างมากเลยครับ
นะดูงานไว้ดูงานไว้
ครับ
ปะตัวเอินห่อสร้างยัง
<laughs>
ลงเสาร์นี้จะลืมเรียกพี่นะ
ครับ
ขอดูหน่อยมีแกงอะไรมั่งอันนี้ผมขออนุญาตมางานเจ้าสาวในวันที่เขาได้จัดพิธีเสร็จไปแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อวานผมก็ไม่ได้มายุทธก็ไม่ได้ไปไหนเลย
เนี่ยครับซุปมะเขือ
บุ๊บมะเขือเนาะ
ครับ ซุปมะเขือ แล้วก็ผักกะหล่ำ
เดี๋ยวมาช่วยงานเขาตั้งแต่กี่โมงหรือกี่วันเนี่ยโอ้โหเต็มกระทะหรือเปล่ากระทะอย่างนี้ยังไม่พอนะกระหล่ำนี่ขายดีมากเลย
โอ้อันนี้ อันนี้ก็ไข่ดีครับอัน
อันนี้คือ
แล้วอย่างเดียว
นี้ต้มส้ม
ต้มส้มเนาะ
ครับต้มส้ม
อ๋อต้มส้มอะไรอ่ะ
เนื้อหมูครับ
จบ
แต่มันน่าจะเหลือแต่น้ำอะครับ
นะ แต่คนก็ยังมาอย่างนี้งานเขาจะเลิกกี่โมงอะน้องยุทธ
ก็ถ้าเป็นวันนี้ก็น่าจะเรื่อยๆมั้งครับน่าจะ
เรื่อยๆก็คือจะได้อีกวันหนึ่งถึงตอนเย็นๆนี่ก็คือก็เลี้ยง
ประมาณนั้นครับรอเขาเก็บข้าวเก็บของก็จะเลี้ยงกันอีกทีหนึ่ง
พี่ถามในการเลี้ยงก็คล้ายๆกะเหรี่ยงอันนี้คือกะเหรี่ยงขาวใช่ไหมอ๋อก็คือกินจนแบบที่พี่ไปกินตามงานทั่วๆไปเนี่ยก็คือวันนี้คือวันอีกวันหนึ่ง
ใช่ครับ ครับใช่ครับ อีกวันหนึ่ง
อันนี้คือกินบ้านเจ้าบ่าวหรือบ้านเจ้าสาว
เจ้าสาวครับวันนี้
อ่ะแล้วเจ้าบ่าวเป็นคนที่ไหนอ่ะ
เจ้าบ่าวเป็นคนที่ครับผม
อ๋ออย่างนี้ต้องไปกินบ้านเจ้าบ่าวอีกวันหนึ่ง
ใช่ครับอะไรแต่เขาน่าจะล่วงหน้าไปก่อนนะครับถ้าเป็นทางนั้น
อ๋อ อ๋อก็คือเจ้าบ่าว
เขาจัด
มาอยู่ที่นี่อ๋อเข้าใจแล้วก็คือนี่ฝั่งเจ้าสาวนะสาวห้วยแก้วล่าง
ครับ
พาโท พาไปดูบรรยากาศในงานหน่อยรู้สึกคนเยอะมากเลยไม่รู้ว่าญาติ ยุทธหรือญาติพี่แล้วไปยืนมองเนี่ย ญาติยุทธไหม
อะไรนะฮะ
ไปเดินไปดูไป
ตรงไหนครับไป
ดูบรรยากาศในงานได้ไป
หรือว่าไปดูที่แต่งงานเมื่อเช้านะครับ
เออฮะ
ที่เขาแต่งที่เขาแต่งงานเมื่อเช้าครับ
อ๋อตรงบริเวณโซนที่เขาแต่งงานเขาจัดไปยังอะ
ใช่ครับ จัดไปแล้ว
ที่ในโบสถ์หรือว่าไหน
นี่ครับที่บ้านเขาเนี่ยครับ
เอ้าเหรอ ไปดิ
อันนี้ก็คือ
ไป
บรรยากาศ
นำทางหน่อยเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน น้องยุทธมาช่วยงานอะไรเขาบ้างที่เขาตั้งแต่วันเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานใช่ไหมที่เขาทำหมู
ทำหมูก็เริ่มแรกจากกางเต็นท์อะไรพวกนี้เอาของไอ้เก้าอี้อะไรพวกนี้มาจัดเรียง
อ๋อนะ
ต้อนรับแขกครับ
เออนะพี่ก็ไม่เคยถ่ายบรรยากาศไอ้นี่เหมือนกันตอนเขาเลิกงานบ้านเจ้าสาวไงวันนั้นที่พี่ไปบ้านน้องมดอ่ะ
ถ้าก็เริ่ม ครับ
พี่เป็นญาติฝั่งเจ้าบ่าวใช่ป่ะ
ครับ
พอเสร็จงานบ้านเจ้าสาวพี่ก็ไปรอบ้านเจ้าบ่าวเลยเขาก็ทำหมูอะไรกันต่อ
ครับ
นี่ครับอันนี้คือทางญาติฝั่งเจ้าสาวก็คือเป็นที่เขาจัดพิธีเนาะ
ครับ
อันนี้เขาไม่ได้จัดในโบสถ์เหรอน้อง
ไม่ครับอันนี้บ้านเจ้าสาวเลยครับ
อ๋อเหรอ ก็คือก็จะมีคล้ายๆกับเวทีอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
แล้วก็พิธีการนะแล้วก็กินข้าวตรงเนี้ยนะ
อันนี้เป็นที่ของ แขกผู้มาร่วมงานนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับเขาจะแต่งงานตรงนู้นตรงนี้เป็นสักขีพยานอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋ออันไหนเพื่อนเจ้าบ่าว
ท่านเจ้า
คนนี้เปล่า
ไม่ใช่
<laughs> จะมาเสื้อฟ้าเปล่า คนไหนเพื่อนเจ้าบ่าวยังไม่เห็นเลย
เพื่อนเจ้าบ่าวน่าจะลงไปที่บ้านเขาแล้วไปเปลี่ยนชุดอะไรพวกนี้
เออ อันนี้คือเพื่อนเจ้าสาวนะ
อันนี้คือพี่ของเจ้าสาว
เก็บของ อ้าวเหรอ
ครับ
อ๋อนะครับ อันนี้เก็บงานแล้วกันนะสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตมาชมนะครับมาไม่ทันงาน กำลังจะเล่นพานยุทธอยู่ในพานยุทธไม่ยอมชวน
สวัสดีครับเก็บ
ได้ครับ
เขาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับประมาณ7 โมงเขาเริ่มงาน มันเป็นจะเป็นอย่างนี้ทุกที่แหละครับ
เออ
เขาทำเช้า
ครับเริ่มเร็วนะพี่ก็เพิ่งจะรู้นะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ที่นี่บอกก่อนเดี๋ยวคนไม่เข้าใจนะ
ครับ ครับ
จัดในสวนลำไยเลยเห็นเชฟแม็กบอก
ใช่ครับนี่
พี่ถามก่อนเดี๋ยว วัยรุ่นผู้ชายก็เยอะผู้หญิงก็เยอะหาพรีเซนเตอร์ให้ได้ไหมเนี่ย
<laughs> ก็น่าจะได้มั้งครับ
ฮะ น่าจะได้เดี๋ยวมาดูสวนลำไยที่บ้านน้องยุทธก่อนอันนี้คือลำไยที่เขาปลูกเราได้ขายไหม
ได้ขายครับ
ขายส่งที่ไหนอ่ะขายในเมือง
ไอ้ส่วนใช่ครับส่วนมากเขาจะส่งในเมืองนะครับ
คือเก็บกินได้เลยอย่างเงี้ยที่วัยรุ่นเก็บกินเนี่ย
ครับอันนี้มันมีเป็นส่วนย่อยครับถ้าเป็นส่วนเยอะนี่เขาเก็บไปหมดแล้วอันนี้ก็คือ
อ๋อ
ส่วนย่อยนี่เขาไม่ค่อยเก็บถ้ามาก็เด็ดกินอะไรนิดนิดหน่อยๆครับ
อ๋อ ครับ ไอ้ต้นไหนที่กินได้ขอดูเม็ดลำไยหน่อยดิว่าลำไยเนื้อเยอะหรือว่าเม็ดใหญ่
นะครับ
อันนี้ที่เขาเก็บไข่ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
แหมมันจะเก็บมันนางเอกก็ไม่มีเนี่ยทำยังไงดี
<laughs>
น้องเมย์ก็ไม่มาน้องเมย์จะมาเร็วๆนี้นะครับพานยุเขาเตรียมตัวอยู่ให้ไปเตรียมสถานที่อยู่ไม่รู้ว่าน้องคุยกับคนที่นี่ยัง
คุยแล้วครับ
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยแล้วครับผมเตรียมไว้เรียบร้อย
น้องเมย์จ้ะ พาลุงยุทธเขาเตรียมสถานที่ให้น้องเมย์มาค้างแรมแล้วรู้สึกว่าพอเวลาพี่อนแน่พามา เอ้ยดูดิลูกใหญ่น่ากินว่ะ
ครับ
พี่พาน้องเมย์มาแล้วแต่ลุงยุทธไม่ยอมพานางเอกมาเข้ากล้องเลย <laughs> ไปฝนตกครับ งานแต่งในสวนลำไยบ้านๆนี่นะ
ใช่ครับ
เครื่องเสียงนี่คือต้องต่อไฟอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ก็คือเครื่องทำไฟ
อันนี้ไม่มีเพลงใช่ไหม
ไม่มีครับแล้วแต่บางคนถ้ามีเพลงก็ทำได้ครับ
แล้วยุทธได้เล่นดนตรีกีตาร์ไหมเมื่อเช้าอ่ะหรือเมื่อคืนเนี่ย
ไม่ครับ เมื่อคืนยุ่งมากเลยครับทั้งหุงข้าวทั้ง
ก็เลยไม่มีเวลาเนาะ
ใช่ครับ
เข้าใจละ อ่ะ โอเคทีมงานวัยรุ่นนะครับก็
ตรงนั้นก็จะนั่งดริงก์กันครับ
มาแล้ว ไปจะไปคุยดีกว่า
ตรงนู้นใช่ไหมครับ
อยากดูอาหารที่นี่ครับ ว่าน้องยุทธ
อาหาร
จะกินอะไรถามมันอย่างเงี้ยคือเขาเอากับข้าวแจกกลับใช่ไหม
อะไร อันนี้ก็ครับบางคนก็ถ้าไม่ทันมากินก็จะห่อกลับบ้าน
อ๋อเหรอครับโอ้ขอบคุณครับเจ้าบ่าวน่ารักมากขอบคุณครับเจ้าบ่าว
จะบ่าวนะ
เจ้าบ่าวรู้งานนะ <laughs> เดี๋ยวต้องรีบใส่ซองให้เจ้าบ่าวก่อนเลย <laughs> อ่ะน้ำมะพร้าวกี่ขวดเมื่อคืนว่ามา
เมื่อคืนนี้ผมกินทั้งวันเลยครับ <laughs> ทั้งวันตั้งแต่เริ่มงานถึง
ว่าแล้วไง กึ่มถึงเช้าเลยไหม
<laughs> ตีหนึ่งตีสองครับ
นะครับก็มาที่ทันทีก็เดี๋ยวขอชิมอาหารงานแต่งหน่อยนะแต่ว่ายุทธต้องกินกับพี่ ถ้ายุทธไม่กินกับพี่ยุทธก็ต้องหานางเอกไหมพี่ พูดเล่นนะยุทธนะแต่เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวไม่ได้เข้าบ้านห้วยแก้วล่างครับนะ ที่นี่น่ารักนะครับนะคนที่นี่เป็นกันเองดีเห็นไหมบรรยากาศชื่นมื่นมากเลย โอ้นี่ครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็
ครับ
เชิญมากินข้าวครับน่ารักมากเลยอีกหน่อยจะได้เข้ามาถูกทางแล้วว่าบ้านไหนคือเคย มาร่วมงานนอกเหนือจากบ้านมีบ้านน้องพลอยนะ
ใช่ครับ ครับ
ครั้งหนึ่งอันนี้คือชื่ออะไรบ้างพี่ยังไม่รู้จักเลย
ชื่อวายครับนี่
น้องวายเจ้าบ่าว
ครับ เดี๋ยวเจ้าสาว ชื่ออะไร เปา ฮะ เปาครับ เปาครับเปาครับ
น้องเปานะโอเคนะ มาช้าแต่พี่ก็มาเนาะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวงานพี่ยุทธพี่จะไม่พลาด อันนี้ผู้นำชุมชนของห้วยแก้วล่างอนาคตนะเดี๋ยวงานหน้าเราต้องเป็นงานยุทธพี่ไม่พลาดนะ
ครับ
อันนี้ให้พี่ไปกินใช่ไหม
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปเนาะก็ตอนนี้ขออนุญาตมาทานอาหารเพื่อเป็นเกียรติให้กับ ทาง ตัวเองนะแล้วก็ได้ร่วมงานของเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยที่รู้สึกว่ายินดีมากเลยนะครับไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศแบบอบอุ่นอบอุ่นอย่างนี้มานานแล้ว นะครับช่วงนี้ก็ได้ที่นี่ก็คือโอเคนะเป็นโซนที่อยู่นอกชนบทไม่มีสัญญาณไฟฟ้าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ครับ
ก็การที่มาร่วมงานที่นี่คือเป็นชาวบ้านในละแวกนะโซนนอกเมืองมาก็เขาก็โอเคแหละต้อนรับดีอะไรดีอย่างเงี้ยเป็นธรรมชาติดี
ใช่ครับ ครับ
นะอันนี้เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม นิดนึงนะแล้ว ประเพณีเขาต้องดื่มเหล้าขาว
ไม่ไม่ครับไม่
อ๋อเออใช่เว้ยที่นี่ไม่ที่นี่คริสจะไม่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับคิดจะไม่
ถ้าเป็นพุทธนี่คือแบบโอ้โหแบบกลุ่มเลย
เมาแล้วครับ <chuckles> ตอนนี้
แล้วทำไมคนช่วยงานกลุ่มอ่ะ
<chuckles> คนช่วยงานเนี่ย
<laughs> ลุงต้อยนี่มาลุงต้อยมามึนเลย นะขอบคุณครับเดี๋ยวพี่ทานข้าวไว้ได้เกรงใจเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
<chuckles>
เดี๋ยวเผื่อจะ take care ท่านอื่นนะ
ครับ
ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับเรียบร้อยแล้วครับ
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวน้องๆเกรงใจน้องยุทธ
ครับ
พี่ขออนุญาตทานให้คนดูดูก่อนนะว่ารสชาติอาหารของที่ห้วยแก้วล่างแบบบ้านๆเป็นงานแต่งเคยกินครั้งหนึ่งที่บ้านของ น้องพลอยนะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านน้องยุทธเนาะ
ครับ
อันนี้จะมาท้ายหมู่บ้านเลยใช่ป่ะ
อันนี้หัวหมู่บ้านนะครับ
หัวหมู่เอ้านี่เป็นหัวเหรอไม่ใช่ตรงนู้นหรอ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อ่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เขา ผมว่าไม่รู้เขานับกันยังไงครับ
ตรงนี้เป็นหัวเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าหัวห้วยมันจะอยู่ข้างบนนะครับหัวห้วยแก้วนะครับ
อ๋อ หัวห้วยแก้วจะอยู่ข้างบน
ครับ ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
นี่ นะครับอันนี้คือแกงต้มหมูนะ
ครับต้มแซ่บครับ
ต้มแซ่บ
ต้มส้มต้มส้มครับ
ต้มส้มหมูนะครับ
ครับ
ชิมหมูก่อนแล้วค่อยกินข้าวนะครับ อร่อยมาก ฟังเสียงไก่ขัน อันนี้ข้าวครับปลูกเองป่ะ
ครับส่วนมากเขาจะปลูกนี่ครับ
ข้าวเหนียวนุ่มมากเลย เห็นปะ
เห็นครับเห็นครับ
กดถ้ามันดับก็กดหน้าจอเนาะ
ครับครับ
นะครับก็ใช้ช้อนกลางดีกว่านะเผื่อคนอื่นทานมากแต่ว่าอร่อยมาก
ครับ
ลุงต้อยไปไหนไปนะ
ลุงต้อยน่าจะ
ลุงต้อยต้องคือคนห้วยแก้วล่างเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าแกไปอยู่ท่าโป่งแดงเนาะ
ใช่ครับ ครับแกไปอยู่บ้านพี่น้องที่ม่อนตะแลงครับ
อ๋อมันตะแรงเออ
ไอ้ไม่แง่ครับไม่แง่ ไม่แง่ก็มีครับแกมีญาติพี่น้องเยอะครับ
อ๋อแต่บ้านจริงก็อยู่ไม่ไกลเนาะ
ครับ
อร่อยมากเลยยุทธ
ครับ กินเยอะๆครับ
ไม่กินด้วยกันอ่ะ
ผมอิ่มแล้วครับผมกินแต่เมื่อเช้าแล้วครับ งานแขกเสร็จก็กิน
ไม่เห็นข้าวเบิร์ดเลยอ่ะ
ข้าวเบอร์ทำเป็นเมนูเมื่อวานนะครับ เมื่อเช้านี้มันจะมีแค่ผัดผักกาดแล้วก็
อ๋อ
ต้มส้มเนี่ย แล้วก็อุบมะเขือ ครับ
พี่มาห้วยแก้วล่างคุณรู้จักพี่หมดนะ
<chuckles>
อีกหน่อยถ้าจะมาเป็นผู้นำชุมชนนี่จุดว่าจะดีไหม
ครับ
เป็นมือขวายุทธ
<chuckles>
ได้ไหม
นะครับ
เป็นมือขวาน้องยุทธ
<laughs> ครับ
ได้ไหม
ครับ มัน
อร่อยมาก
ครับ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ ก็ เป็นการน้องยุทธฝากมือถือกล้องให้เดี๋ยวผมกินงานเดี๋ยวก็มีเขาเดินทางกลับนะน้องมิตรมาด้วยน้องมิตรกินข้าวด้วยกัน
ครับ
ครับผม
กินข้าว
เดี๋ยวขอคิดเดี๋ยวแพ้
กินข้าวยัง
กินแล้วครับพี่
รอ น้องมิตรก็มาครับ พรานห้วยแก้วล่างครับ นะเดี๋ยวกินข้าวเรื่อยๆก่อนนะครับนะน้องๆมาครับ นะพิธีการเราเห็นเยอะแล้วนะก็มาเอาบรรยากาศดีกว่า
ออสซี่เนี่ย
ดูเรื่องราวที่ห้วยแก้วล่างคนครับตอนนี้คือฝนตกครับ ได้บรรยากาศการเดินทางมาร่วมงานแต่งแบบบ้านๆแบบ original จริงๆนะครับ ก็ตอนนี้ น้องยุทธก็ อยู่ในงานครับไปช่วยงาน เพราะว่าเดี๋ยวต้องเก็บถ้วยเก็บชามเก็บอะไรล้างแขกเรือก็เริ่มกลับนะครับ ก็เห็นแล้วชื่นมื่นชื่นใจนะครับ ถึงจะมาไม่ทันตอนงานแต่งแต่ก็ได้มาร่วมงานตอนที่ว่าเขากำลังเก็บข้าวของแล้วก็ได้เห็นมิตรภาพที่แสนดีของคนที่นี่ได้ให้การต้อนรับนะครับ ก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆเลย นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็คืออาจจะมา ไม่ทันงานหรือแม้กระทั่งอาจจะไม่รู้หรือว่าอาจจะไม่พร้อมเพราะว่าการติดต่อที่นี่คือมันยากไง นะครับ แต่เอาไว้ครั้งหน้าครับนะ เดินห่อเจ้าบ่าวรออยู่นะครับนะน้องยุทธเรา <laughs> ยังไม่ได้ขึ้นเสาเอกเลยเนี่ยคนก็เริ่มทยอยกลับกันนะครับ แล้วก็เป็นพี่ๆน้องๆชาวปากกยอแล้วก็คนในเมืองทั้งหลายเลยเห็นไหม นะครับ ก็เดี๋ยวยุทธก็จะช่วยงานด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะครับ ก็เดี๋ยวผม ก็จะต้องเดินทางกันต่อนะครับเอาการเดินทางมาที่แม่ฮ่องสอนนะครับ แต่ว่าผมจะไปทำอะไรนั้นให้รอชมนะครับนะ นางเอกรออยู่นะครับ อันนี้เป็นทีมงานหนุ่มนะครับ มีปลากดหลวงไหมครับ กดหลวง หรอแต่ว่าจะใช้วันจันทร์ แต่วันนี้อาจจะซื้อปลาทับทิม
ไปไหนมันนี่
ไปเข้าไปข้างในห้วยแก้วล่างมา กดหลวงนี่มันเยอะไหมครับ หรือว่ายังไงเอ่ย
มีโรน่าครับพี่
เราขอดูหน่อยผม
มันจะมีตัวนอกกับตัวธรรมดา
จะใช้วันจันทร์ไงถ้ากดหลวง
มาได้ เอาไปทำอะไรพี่
ต้มยำเนี่ยนะโอ้เยอะเว้ย เอาเว้ย หาเมนูเด็ดๆกินแล้วเว้ย โอ้ น่าสนใจเว้ยเดี๋ยวมาดูอีกที วันนี้มาเอาปลาก่อนนะครับ ก็ปลากระทิงที่ได้มามันน่าจะน้อยพอดีจะ ไปทำเลี้ยงขอบคุณ เชฟแม็กกับ พรานยุทธนะครับ ที่ช่วยผมมาตลอดนะครับ เดี๋ยวให้ลูกสาวไปทำให้กินดีกว่านะครับ แต่ว่าปลากระหลงนี่น่ากินมากเลย ลองดู โอ้โหมันกินได้ทั้งไอ้เนี่ยทั้งกระดูกทั้งก้างมาเลยอ่ะโหอย่างกระกรึบกรึบอ่ะยังกระเชิงตะภาพอ่ะนะ ตะภาพไต้หวันนะครับพูดให้จบก่อน โอ้โหนะ นี่นะ เปียวอย่างนี้อยู่ได้นานวันจันทร์น่าจะได้อยู่จะได้เจอกัน อ่ะเดี๋ยวดูปลานี่ก่อนปลานิลไปเผาสักตวงสวัสดีครับลูกสาว
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันกี่วันลูก ไม่แน่ใจ
2-3 วันเนี้ยค่ะ <chuckles>
2-3 วันนะพอดีคุณพ่อแอบไปดำปลามาไม่ได้ชวนลูกสาวกลัวว่าเดี๋ยวผิวลูกสาวจะเสียเพราะว่ามันร้อนที่ไปแล้วก็มีหนามมีอะไรด้วย นะครับแล้วก็กะว่าจะให้น้องเมยทำแต่คราวเนี้ย คุณพ่อก็แอบไปงานแต่งมาที่ห้วยแก้วล่างแต่ไม่ได้ชวนน้องเมยไปเพราะว่าคุณพ่อก็ไปไม่ทัน แต่ให้พี่ยุทธ พาไปชมในงานอยู่แล้วคราวนี้ไปไม่ทันพี่ก็เลยบอกพี่ยุทธว่าเดี๋ยวจะ ให้น้องเมยมาทำอาหารเลี้ยงเป็นการตอบแทนกันแล้วกันคุณพ่อก็เลยไปซื้อปลานิลที่บ่อเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาปลากระทิงที่พ่อดำมาด้วยไปทำอาหารกินกันที่ห้วยแก้วล่างได้ไหม
ได้ ค่ะได้ค่ะ
พอดีมันจะเป็นเถียงที่พี่ยุทธเขาอยากจะให้น้องเมยไปเห็นเพื่อจะได้แบบว่าอยากจะเข้าไปบ่อยๆ
<chuckles> ได้ค่ะ
นะแต่อย่าไปหลงกลพี่ยุทธนะ
<chuckles> ได้ค่ะ
แต่ว่า เรือนหอเขายังไม่สร้างเลยคุณพ่อก็รู้ให้เขาสร้างอยู่เพราะว่าเนี่ยเขาไปช่วยงานแต่งมาพี่ก็ถามว่า
อ๋อ
เมื่อไหร่ยุทธจะทำเรือนหอตัวเองสักทีเขาก็บอกว่าเขารออยู่พี่คุณพ่อไม่รู้ว่ารออะไรเดี๋ยวน้องเมย์ไปถ่ายให้คุณพ่อทีนะ
ได้ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวไปห้วยแก้วล่างกันนะ
ค่ะ
โอเคครับเมื่อกี้ผมไปช่วยงานที่ห้วยแก้วล่างมาไม่ทันไงแต่น้องยุทธเขาก็ยังน่ารักพาเราเที่ยวเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะให้ลูกสาวไปทำอาหาร ให้คุณพี่ยุทธดีกว่านะได้รับประทานมากนะครับเพราะว่าวันนี้เราเตรียมปลามานะครับพอสมควรเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปการชิวๆให้ดูนะครับกับเมนูอร่อยๆน้องเมย์จะลงมือทำอาหารเป็นอาหารไตน้องเมย์เนาะ
ได้ค่ะ
โอ้โห
<chuckles>
นับวันที่เจอกันยิ่งสวยทุกวันเลยน้องเมย์ แหมลูกสาวเราสวยมากเชิญเลยน้องเมย์นะลูกสาวเราสวยมากครับนะเดี๋ยวติดตามชมกันทางเราต่อนะครับว่า เรือนหอของพี่ยุทธจะอัปเดตถึงไหนแล้วนะแล้วก็ลูกสาวจะไปทำอะไรกินตรงไหนเดี๋ยวเราชมนะครับสวัสดีครับน้องยุทธ โอ้โห กึ่มหรือว่าตื่นนอนมาเนี่ย
เพิ่งตื่นครับเมื่อคืนหนักไปหน่อย
เพิ่งตื่นนะ พอดีว่าเมื่อกี้คือ เห็นน้องมุดน้องยุทธต้อนรับดีพี่ก็เลยอยากจะให้ลูกสาวเนี่ยทำอาหารเลี้ยงแล้วก็บอกว่าลูกสาวมาดูเรือนหอของพายุทธกันต่อเนาะเผื่อจะได้แบบมาช่วยงานวันที่พายุทธขึ้นเสา เอกอะมีไหม
มีครับ
มีนะอย่าลืมชวนลูกสาวพี่มาด้วยนะ
ครับ
นะเดี๋ยวมาดูค่อยๆมาดูลูกสาวให้ดูก่อนว่าสวยไม่สวยให้ดูให้ดีวันนี้แต่งหน้ามาเต็มสูบเลย ลูกสาว พร้อมยังลูก ระวังลุงยุทธเขาตกใจนะลูกวันนี้สวยมากเลย เชิญเลยลูก อย่างนี้กันดิไอ้ดิ สวยไหมเอาถามก่อน
ครับ
สวยแค่ไหน
ใช่ครับ
สวยมากเลย สวยจัดหนุ่มๆที่นี่มองเลยปกติไม่เคยแต่งหน้าวันนี้บอกว่าจะมาร่วมงานแต่งหน้ามาเต็มที่เลยอย่างนี้ผ่านไหม ฮะ
ได้อยู่ครับ
เป็นนางเอกพี่ใช่ไหม
ครับ
นะเรือนหออย่าลืมชวนลูกสาวพี่มานะ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะมาช่วยงานเอามาช่วยทำอาหาร
ได้
โกหนุ่มๆบ้านนี้จะมาจีบพี่เห็นวัยรุ่นเต็มเลยเมื่อเช้าโกหนุ่มๆมาจีบมาถ้าแต่งตัวเงี้ย
ก็น่าจะมีบ้างครับ
ก็ได้ข่าวคุมวันนี้เราจะก็คุมเลยดิอย่าให้มายุ่งกับลูกสาวพี่นะ
ครับ
ได้ลูกสาวนี่หน่อยลูกมา เดี๋ยวดูก่อนโครงการบ้านกี่ล้านนะที่เราจะปลูกเนี่ย ฮะ
<laughs> ไม่หรูหราขนาดนั้นครับ
ไม่เป็นไรนะเอาครัวที่ว่าครัวแบบโบราณให้ลูกสาวทำกับข้าวได้ก็พอนะ
ครับ
นะ ก็เดี๋ยว ตรงนี้ รถ10 ล้อมาจอดรอแล้ว <laughs> รถ10 ล้อไอ้ไหนจะขุดตรงไหนจะขุดตรงเนี้ย
ตรงนี้นะครับที่ทำไว้
เนี่ย
ขุดไว้นานแล้วครับแต่มันไม่มีเครนสร้างสักทีครับก็เลยปีนี้ว่าจะถ้าไม่ลงมือทำก็ไม่ได้สักทีก็
ถ้าขุดวันไหนกริ้งเดียวเลยบอกเชฟแม็ก
ครับ
น้องเมย์จะมาเป็นเพื่อนคุณพ่อเพื่อนพี่อ่ะแล้วก็ให้กำลังใจ แล้วก็จะดูพิธีการของคนปากกยอว่าเขามีพิธีการยังไงนะ
ครับ
มีอยู่เนาะ
ก็
มี
ครับมีอยู่
นะไม่ผิดหวังแล้ว โอเคเดี๋ยวพาไปที่จะทำอาหารนิดนึงเป็นที่ใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ ที่ใหม่ครับ
บรรยากาศดี
ดีดีมากด้วยครับ
ดีมากด้วย
ครับ
ในรถเนี่ยมีพร้อมเลยนะมะพร้าวเยอะมากเลย
<laughs>
เพราะแล้วลูกสาวเขามีแต่ว่าลูกสาวเวลาให้แค่2 ชั่วโมงนะ
ครับ
เพราะว่าลูกสาวมีนัด กับคุณพ่อ <laughs> คุณพ่อจะพาไปเปิดตัวว่าเนี่ยลูกสาวสวยอีกที่หนึ่งนะได้เนาะ
ได้ได้ ได้ครับ
โอเคตามนั้นครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่เถียงนาที่น้องยุทธจะพาไปเขาบอกว่าบรรยากาศดีแล้วก็จริงๆแล้วผมนัดน้องยุทธเนี่ยคือให้มาทำอาหารเนาะ
ครับ
ก็คือจะเป็นปลากระทิงแล้วก็จะเป็นปลาที่ผมซื้อมานะครับเพราะวันนั้นไปหาปลากระเชมแม็กยุทธก็รู้อยู่แล้วก็ไปหาเพิ่มเติมไม่ได้นะก็มีเท่านั้นแต่ว่าเด็ดๆก็คือจะมีปลาเผาเกลือที่ พานยุทธอาจจะทำให้ลูกสาวผมแต่ผมเนี่ยจะให้
ครับ
ลูกสาวผมทำอาหารให้พานยุทธเหมือนกันเป็นอาหารไทยแล้วไหมนะ
ได้ครับ
โอ้โหวันนี้แต่งหน้าสวยมากเลยไปถามใครก็ได้ว่าถ้าไม่สวยนี่คือไม่ต้องคุยกับพี่อะนะคุณแม่ลูกสาวผมสวยไหมครับ สวยมากนะ แล้วยุทธข่าวได้ข่าวยุทธแอบฝันถึงใช่ป่ะ <laughs> คุณแม่ยักหน้าเว้ยเฮ้ยฝันถึงลูกสาวพี่เหรอ เดี๋ยวให้เชฟแม็กมาเป็นเรื่องนะลูกสาวชอบของแปลกไหมลูก ฮะชอบไหมไม่รู้นะเดี๋ยวจะไปต่อเดี๋ยวพี่ยุทธเขาคิดมากเขาชอบคิดมากอยู่นั่นแหละนะก็เดี๋ยวไปทำอาหารกันต่อครับดูเรื่องราวการทางวันนี้ที่ห้วยแก้วล่างกันนะครับ อ่ะลูกสาว ตักใส่เข้าไปถุงนี้กี่ชั้นนะครับ
สองชั้น
2 ชั้นนะครับนะ เอาอย่างละครึ่งก็พอลูก นะ แค่นี้เองนะครับก็เดี๋ยวแบ่งกันนะครับให้ลูกสาว กลับไปฝากที่บ้านด้วยนะครับ